เราหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่กลับไม่เคยคุ้มครองใจตัวเองเลย เวลาชีวิตไม่เป็นอย่างหวัง หลายคนรีบจุดธูป รีบบน รีบกราบ รีบแผ่เมตตา แต่ลืมถามตัวเองว่า วันนี้เราเคยมีสติดูแลใจตัวเองบ้างหรือยัง เรากลัวดวงตก แต่ไม่กลัวความคิดตกต่ำของตัวเอง เรากลัววิญญาณร้าย แต่ไม่กลัวอารมณ์ร้ายที่อยู่ในตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โย สจิตตัง สาธุนา เนติ สุขัง เสติ ผู้ใดเหนี่ยวรั้งจิตไว้ได้ด้วยดี ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจให้ความอุ่นใจ แต่มีเพียงจิตที่มีสติเท่านั้น ที่พาเราออกจากความกลัว ความหลง และความทุกข์ได้จริง จะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กราบได้ แต่กรุณาอย่าลืม กราบใจตัวเองที่ยังลุกขึ้นสู้อีกครั้งด้วย